สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูวันเพ็ญนะคะ พบกันครั้งนี้เราจะฝึกทักษะการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะ จากโจทย์ปัญหาในหนังสือแบบฝึกหัดหน้า เก้าสิบสาม ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า เก้าสิบสาม แล้วก็เตรียมกระดาษคิดเลขเตรียมไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาไปพร้อมๆกันค่ะ อ่า มาเริ่มมาดูจากข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ พร้อมยังคะลูก พร้อมแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง ธงขาวรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีฐานยาว ยี่สิบ เซนติเมตร มีพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร มีความสูงเท่าไหร่ นักเรียนคะ รูปประกอบโจทย์ของข้อหนึ่งคือรูปนี้นะคะ อ่า เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว อ่า เป็นธงขาวนะคะ มีฐานยาว ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็เส้นประเส้นนี้ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐาน เส้นนี้ก็คือความสูงหรือส่วนสูงของธงขาวรูปสามเหลี่ยมนี้นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ธงขาวรูปสามเหลี่ยมนี้ โจทย์กำหนดมีพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเซนติเมตร และมีฐานยาว ยี่สิบ เซนติเมตร นักเรียนจะหาความสูงนะคะ ของสามเหลี่ยมหน้าจั่วรูปนี้ได้อย่างไร นักเรียนนะคะ วิธีการหาความสูงของสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนสามารถหาได้ค่ะ เมื่อโจทย์กำหนดพื้นที่และความยาวฐานมาให้ วิธีคิดก็คือนะคะ ให้นักเรียนนำพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้คูณสองนะคะ แล้วก็หารด้วยความยาวฐาน ยี่สิบ เพราะฉะนั้นความสูงของธงขาวรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราหาได้จาก สองร้อยห้าสิบ คูณสอง หารด้วยฐานนะคะ อ่ะ นักเรียนลองคิดคำตอบดูนะคะ ว่าธงขาวนี้จะมีความสูงกี่เซนติเมตรอ่าได้แล้วนะคะ นักเรียนได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย อ่าสำหรับการที่คำนวณข้อนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สอง กับ ยี่สิบ เนี่ยนะคะ เราสามารถตัดทอนกันได้ ถ้านักเรียนใช้การตัดทอน สอง หนึ่ง สอง สอง สิบ เป็น ยี่สิบ แล้วนักเรียนก็นำ สองร้อยห้าสิบ หารด้วย สิบ คำตอบก็คือ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ สรุปค่ะ ธงขาวรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีความสูง ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะ อ่ะมาดูข้อที่สองเลยค่ะ ผ้าปูโต๊ะรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความกว้าง หนึ่งจุดสามศูนย์ เมตร ยาว หนึ่งจุดแปดศูนย์ เมตร พับครึ่งตามแนวเส้นทแยงมุมก็จะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปขนาดเท่ากันนะคะ ขนาดเท่ากันเพราะเราพับครึ่งนะคะผ้าปูโต๊ะส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีพื้นที่เท่าไหร่นักเรียนคะรูปที่นักเรียนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผ้าปูโต๊ะรูปสามเหลี่ยมที่มีการแบ่งครึ่งแล้วนะคะนักเรียนจะเห็นว่า จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะเมื่อพับครึ่งแล้วแล้วจะมีด้านประกอบมุมฉากซึ่งมาจากด้านกว้างและด้านยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นในการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะเราก็สามารถหาได้จากการนำเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปวิธีคิดพร้อมๆกันนะคะ ผ้าปูโต๊ะส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมก็จะมีพื้นที่คิดจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดแปด นะคะสองส่วนสองส่วนนี้ก็คือความยาวและ ความสูงและความยาวฐานนั่นเองนะคะ นักเรียนลองคิดคำตอบดูค่ะ ได้แล้วนะคะวิธีคิดข้อนี้นะคะนักเรียนสามารถที่จะนำ หนึ่งจุดสาม คูณกับ หนึ่งจุดแปด เมื่อคูณแล้วก็จะได้ทศนิยมมาสองตำแหน่งนะคะแล้วนักเรียนก็หารด้วยสองคำตอบก็คือผ้าปูโต๊ะส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมจะมีพื้นที่เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ตารางเมตรนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สามกันเลยนะคะข้อที่สามนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างบานประตูรั้วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรใช้ไม้ขั้นกลางตามแนวเส้นทแยงมุม เพื่อให้มันมั่นคงและแข็งแรงส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะก็คือส่วนนี้นะคะลูกอ่าส่วนที่เป็นรูปสามเหลี่ยม หรือนักเรียนจะดูจากสามเหลี่ยมรูปนี้ก็ได้นะคะอ่ะคุณครูขอให้นักเรียนดูรูปนี้เพราะคุณครูทำมุมฉากไว้แล้วนะคะอ่ะสามเหลี่ยมตรงนี้จะมีพื้นที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตารางเมตรนะคะ โจทย์ต้องการทราบว่าประตูรั้วบานนี้กว้างเท่าไหร่นักเรียนคะส่วนที่โจทย์ถามความกว้างของประตูนักเรียนสามารถดูได้จากเส้นนี้นะคะ ดูจากเส้นนี้นะคะความกว้างของประตู นะคะหรือดู ความกว้างของประตูตรงนี้มันจะเป็นด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ความสูงของประตู หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนี้ก็เป็นด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ในการหาความกว้างก็เปรียบเสมือนนักเรียนหาความยาวฐานของสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะมันก็คือความยาวฐานของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถใช้วิธีคิดคำนวณได้จากการนำพื้นที่นะคะรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ศู นย์จุดเจ็ดห้า คูณสองนะคะ แล้วก็หารด้วยความสูงของประตู เพราะฉะนั้นเราก็จะคิดคำนวณจากนะคะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณสอง หารด้วย หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะคะ อ่านักเรียนลองคิดคำนวณดูค่ะ นะคะ หลังจากนักเรียนนำพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากคูณสองแล้วหารด้วยความสูง ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นฐานของสามเหลี่ยมมุมฉาก นั่นคือ ความกว้างของประตูนั่นเอง ตามที่โจทย์ต้องการนะคะ อ่านักเรียนได้เท่าไหร่เอ่ย คำตอบคือหนึ่งเมตรนะคะ อ่านักเรียนคิดคำนวณได้ไหมคะ คุณครูจะแนะวิธีคิดให้นะคะ ถ้านักเรียนคิดพลาดไป นักเรียนสามารถที่จะเปลี่ยนตัวส่วนหรือตัวหารให้เป็นจำนวนนับก่อน โดยการเลื่อนจุดไปทางขวาสองตัว แล้วนักเรียนก็ต้องเลื่อน ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะคะ เลื่อนจุดไปสองตัวเช่นเดียวกัน นักเรียนก็จะได้ เจ็ดสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วนักเรียนก็คูณสอง เจ็ดสิบห้า คูณสอง ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ได้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นประตูรั้วก็กว้างหนึ่งเมตรค่ะ ต่อไปมาดูโจทย์ปัญหาข้อที่สี่นะคะ ธินกรตัดแผ่นกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากขนาดเท่ากันสองแผ่น แต่ละแผ่นมีด้านประกอบมุมฉากยาวแปดเซนติเมตรและสิบเซนติเมตร เมื่อนำมาวางต่อกัน นักเรียนคะเมื่อนำมาวางต่อกันก็จะได้สามเหลี่ยมรูปใหญ่ หรือสามเหลี่ยมรูปใหม่เป็นรูปนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปใหม่จะมีพื้นที่เท่าไหร่ นักเรียนคะก็คือการหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะคะ ที่เท่ากันหนึ่งรูปแล้วก็คูณสองนะคะ มีวิธีคิดมากกว่าหนึ่งวิธี แต่สำหรับการเฉลยของคุณครูคุณครูเฉลยโดยการให้นักเรียนคิดหนึ่งรูปก่อน และนักเรียนก็คูณสองเพราะพื้นที่เท่ากันนะคะ วิธีคิดหาพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากเราก็จะคิดจากอะไรคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณด้านประกอบมุมฉากสองด้านนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียน จะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมใหม่นะคะ นักเรียนก็คิดจากพื้นที่สามเหลี่ยมหนึ่งรูปก่อนหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณสิบและนักเรียนก็คูณสองค่ะ เพราะว่ามันมีสองรูปต่อกันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นักเรียนก็คิดคำนวณคำตอบได้เลยค่ะ ได้แล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวส่วนสองกับสองตัวนี้ตัดทอนกันได้นะคะ เมื่อตัดทอนกันแล้ว สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ก็จะเหลือเป็นแปดคูณสิบ แสดงว่าพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปใหม่ ก็คือเท่าไหร่คะนักเรียน แปดสิบ ตาราง เซนติเมตรนะคะ เป็นพื้นที่ของสามเหลี่ยมที่เกิดจากสามเหลี่ยมมุมฉากสองรูปมาวางต่อกันจนได้สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะคะเอาละค่ะมาดูข้อที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียนอ่ะกัปตันมีแผ่นกระดาษรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ยาวด้านละสิบสองเซนติเมตรคือรูปนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมใหญ่เลยเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าทุกด้านยาวสิบสองเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ความสูงของสามเหลี่ยมรูปใหญ่นี้ก็คือ สิบจุดสี่ เซนติเมตรนักเรียนดูจาก ส่วนของเส้นตรงสีฟ้านี้นะคะ ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานนี่คือความสูงนะคะ สิบจุดสี่ เซนติเมตรนำมาตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งออกไปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่ตัดออกไปนะคะ เอ่อจะเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีส่วนสูงนะคะแล้วก็มีฐานเหมือนกับรูปเดิมนะคะโดยมีฐานยาวสี่เซนติเมตรนี่ค่ะ รูปที่เป็นสีฟ้านี้นะคะเป็นสามเหลี่ยมที่ต้องการตัดออกไปมีฐานยาวสี่เซนติเมตร สิ่งที่โจทย์ให้มาอีกอย่างหนึ่งคือมุมยอดของสามเหลี่ยมทั้งสองรูปนี้จะอยู่ห่างกัน หกจุดเก้า เซนติเมตรคุณครูแสดงให้นักเรียนเห็นที่รูปแล้วนะคะว่ามุมยอดจะห่างกัน หกจุดเก้า เซนติเมตรนะคะ รูปสามเหลี่ยมรูปเดิมเหลือพื้นที่เท่าไหร่ เหลือหมายถึงนักเรียนจะต้อง นำพื้นที่รูปใหญ่ลบพื้นที่ สามเหลี่ยมรูปเล็กที่ตัดออกไปนะคะก็จะได้คำตอบอ่ะค่ะ สำหรับการคิดพื้นที่ที่เหลืออยู่นักเรียนคิดจากพื้นที่สามเหลี่ยมใหญ่นักเรียนจะคิดคำนวณอย่างไรคะ นักเรียนก็จะต้องนำเศษหนึ่งส่วนสองนะคะคูณอะไรคะคูณฐานคูณสูงฐานของรูปสามเหลี่ยมใหญ่ก็คือด้านที่ยาวสิบสอง เซนติเมตรนะคะ ส่วนความสูงนักเรียนก็ดูจากมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐานก็คือเส้นสีฟ้าซึ่งโจทย์บอกมาแล้วว่าสูงเท่าไหร่เอ่ย สิบจุดสี่ นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราจะแสดงวิธีคิดพื้นที่สามเหลี่ยมรูปเดิมนะคะอ่ารูปใหญ่นั่นเองนะคะเราจะคิดจากในวงเล็บเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง จากนั้นเราก็จะมาคิดพื้นที่สามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะที่จะตัดทิ้งออกไปนะคะ เราก็จะคิดจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงเช่นเดียวกัน นักเรียนจะเห็นว่ารูปเล็กมีฐานยาวสี่ ส่วนความสูงในโจทย์ไม่ได้กำหนดแต่ในรูปนะคะมาจากไหนคะ สามจุดห้า เซนติเมตร นักเรียนทราบไหมคะ มาจากความสูงของสามเหลี่ยมรูปใหญ่เส้นสีฟ้าเส้นนี้แล้วก็ลบด้วย หกจุดเก้า เซนติเมตรมาจากไหน หกจุดเก้า เซนติเมตรมาจากระยะห่างของอะไรคะมุมยอดนะคะของสามเหลี่ยมทั้งสองลูก มุมยอดห่างกัน หกจุดเก้า เซนติเมตรแสดงว่าส่วนที่เหลือตรงนี้ก็คือ สามจุดห้า เซนติเมตร สิบจุดสี่ นะคะ ลบ หกจุดเก้า ก็จะเหลือ สามจุดห้า เซนติเมตร ซึ่ง สามจุดห้า เซนติเมตร นี้จะเป็นความสูงของสามเหลี่ยมรูปเล็กที่เราจะตัดออกไป เพราะฉะนั้นเราสามารถหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้ได้นะคะ เราจะหาจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานสี่คูณสูง สามจุดห้า ค่ะ เมื่อเราคิดพื้นที่รูปใหญ่และคิดพื้นที่สามเหลี่ยมรูปเล็กแล้ว เราก็จะนำมาลบกัน ก็จะได้คำตอบ ก็คือ รูปสามเหลี่ยมรูปเดิมจะเหลือพื้นที่เท่ากับผลลัพธ์ของสองวงเล็บนี้นะคะ อ่านักเรียนลองคิดดูค่ะได้แล้วนะคะวงเล็บแรกนักเรียนสามารถใช้การตัดทอนช่วยในการคิดคำนวณจะทำให้นักเรียนคิดคำนวณง่ายขึ้นก็คือสองกับสิบสองนะคะอ่ะนักเรียนเอาสองมาตัดทอนสอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสองแล้วนักเรียนเอาหกคูณกับ สิบจุดสี่ นะคะก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย หกสิบสองจุดสี่ ใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนตั้งไว้และมาคิดพื้นที่สามเหลี่ยมรูปเล็กนะคะนักเรียนก็สามารถคิดคำนวณได้อย่างรวดเร็วก็คือเอาสองกับสี่ตัดทอนก่อนนะคะสอง หนึ่ง สอง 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 สี่ และนักเรียนเอาสองคูณกับ สามจุดห้า นะคะก็จะได้ เจ็ดจุดศูนย์ ก็จะได้พื้นที่สามเหลี่ยมเล็ก จากนั้นนักเรียนเอาพื้นที่สามเหลี่ยมรูปเดิมหรือรูปใหญ่ หกสิบสองจุดสี่ ลบด้วย เจ็ดจุดศูนย์ อ่าได้เท่าไหร่คะอ่าลบกันแล้วเหลือพื้นที่เท่าไหร่เอ่ยได้แล้วนะคะอ่าคำตอบก็คือรูปสามเหลี่ยมรูปเดิมจะเหลือพื้นที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ ตารางเซนติเมตรนะคะมาจาก หกสิบสองจุดสี่ ลบกับ เจ็ดจุดศูนย์ นั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะในเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็จบลงแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยติดตามเนื้อหาสาระในการเรียนคณิตศาสตร์ป หก ในเนื้อหาต่อๆไปในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ